เอาคือว่าพากันสาธุ ปาดสาธุ ทีมงานอาจารย์กฤษณาสุยมงคล อาจารย์เอรายการตี 10นำผ้าไตรมาถวาย 200 กว่าผืนครับ สาธุ มีบาทสเตนเลสข้าวสารน้ำดื่มปัจจัยแสนกว่าบาทมาร่วมถวายหลวงปู่ด้วยครับ สาธุ
ให้หลวงพี่ปลุกเสก
ครับ
ก็คือสิคือพออ่ะอันนี้เอาไปจริงมั่มก็เสียไปโลดเนี่ย
ครับ เอามืออื่นเนาะหลวงปู่
นะ
เอามืออื่นเสกเทื่อเดียวเนาะครับ ผมจะได้ประกาศ
เอาอันท้ายใบปลอมมา
ทดสอบ <laughs> หลวงปู่ดูดไหม <laughs> ครับ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้หลวงปู่จะเมตตาเสกโฉนดให้ ใครมีสำเนาโฉนดที่ดิน เอาสำเนาไม่ต้องเอาตัวจริงนะครับ ให้เอามารวมกันหลวงปู่จะเสกทีเดียวนะครับ หลวงปู่คือหูว่าพวกผมอยากขายที <laughs> หลวงปู่บอกว่าแค่วันนี้เตรียมมาก็เป็นร้อยร้อยใบ แต่ว่าหลวงปู่จะเสกให้ทีเดียววันพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากขายที่ หรือที่บ้านของใครไม่เจริญรุ่งเรืองสักทีนะครับ สามารถเอามารวมกันวันพรุ่งนี้